สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการปรับเพิ่มแสงนะครับในให้กับหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังอ่าเพิ่มแสงในหน้าจอยังไม่เป็นนะครับอ่าผมมีวิธีอยู่ สอง วิธีง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับแล้วคลิกขวานะครับที่หน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Display Setting เลยครับ อาพอมาตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อ Display ให้เรามาดูตรงนี้ครับ อาตรงนี้เลยนะครับ ให้เราปรับนะครับไปทางขวานะครับ เขาก็จะเพิ่มแสงนะครับอ่าให้คุณผู้ชมนะครับ ปรับให้พอดีกับสายตานะครับ แสงเรานะครับ ให้พอดีแบบไม่แสบตามากนะครับอ่าเขาก็จะปรับให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ก็ลองเลือกดู หรือถ้าอยากจะลดแสงก็เหมือนกันนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ถ้าจะเพิ่มไปทางขวานะครับ อันนี้คือการเพิ่มแสงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้โดยการคลิกขวาแล้วก็มาที่ Display Setting ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ Start คลิกขวาเหมือนกันนะครับ มาที่ Setting มาที่ System นะครับ มาที่ Display ครับ ตรงนี้ครับ เขาก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้วิธีแรกนะครับ มันเร็วดีนะ ใครถนัดวิธีไหนลองทำดูนะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มแสงเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาบอกวิธีการปรับเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ให้กับหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ มาบอกกันสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ